ก็สบายดีทุกคนเมื่อน,นี้ลินดาจะมาอ่าเฮดคลิปเปาี่ยนของขวัญที่แด้มาจากเอฟซีเลยก็คือของขวัญที่ทุกคนคือเบื้องซองลินดาสาวลาวจุครบหนึ่งแสนคนจนดลินดาได้โล่นี่อันนี้ก็คือโล่ทุกคนลินดาได้มานี่นี่เลยมาจากสหรัฐอเมริกาเลยและลินดากกจะเอาไปให้พ่อให้แม่เบื้องว่าเออนี่คือเป็นของขวัญมาจาก สหรัฐอเมริกาก็คือเป็นของขวัญที่ลูกเห็ด u t u b e ได้ผู้ติดต,ตามหนึ่งแสนคนแล้วก็หาไรายได้เลี้ยงดูตัวเองมาโดยที่แบงบ่าภาระพ่อแม่ได้หลายขึ้นเป็นซ่อง Youtube ที่ส่วยให้ลินดา,าลืมตาอาปากได้ทุกคนที่ว่าย่างน้อยกัถึงว่ามันสิบว่ได้หลายแต่ว่ามันก็เป็นเงินที่โอน้ำตาจะไหล แต่ว่าก็เป็นเงินที่แบบได้มาด้วยความสุดจริตและลินดาก็ได้มาโดยที่พ่อแม่แบบบวันบต้องคิดนำหน้าแบบว่ามันเป็นเรียกที่แบบพ่อแม่ก็เห็นดีนาถึงว่าตอนแรกจะบเ,เห็นดีแต่ว่าตอนนี้เห็นดีแล้วทุกคนแต่ว่านี่อันนี้ก็คือได้มานี่เลยน,นี่ก็คือหูพ่อแม่หลังๆเลยแล้วเขาก็จะเข้าขึ้นไปเบื้องยูฮานตอนนี้หันพ่อกับแม่หันยูฮาน แลลินดาจะเอา,เอาขึ้นไปเปิดเบื้องพร้อมการลินดาก็ได้มาสองสามมือแล้วแหละแต่ว่าลินดาก,กับบุก้าเปิดเพราะว่าอยากมาเปิดนให้พ่อให้แม่เบื้องเวอร์อันนี้ก็คือเป็นของขวัญถึงว่ามันจะเป็นของขวัญที่บ่มีราคาแต่ว่ามันก็เป็นคุณค่าทางด้านจิตใจถึงว่าเราเอาไปขายบ่ได้ยนะแต่ว่ามันก็เป็นคุณค่าแบบทางด้านจิตใจของลินดาเพราะว่าเฮ็ดให้ได้มาจนทุกมือนีฮหดสองแสนผู้ติดตามลแล้วมันกับบแม่นเรื่องง่าย อาไปเขาขึ้นไปเบื้องกันเลยนะทุกคนไปเปิดให้พ่อให้แม่เบื้องพร้อมกันเลยไปมตี <Come on. S 1> ตัด,ตดอนมีตัดกอน,อกอนทคนตไหน อะกินเ้าิน้าเปิดมาเปิดอันนี้เปิดดีหลังเปิดนีแม่อเปิดนี่แหละเปิดเธอออกเปิงก่อนทุกคนเพิโิโร่ันนี้นโิโรมัน,นี้ใช้เวลาฮอตปีเลย นึกตอนแรกนึกว่าสู้อันที่ยู่บระทืกสุดท้ายกระทืกตอนแรกหันมอมุดความหวังแล้วปันี้หันตื่นนอนมาเป็นว่าไว้ถูกกลับได้อันอันนี้รอวะหรือเย็ดหรือยังถูกกลับสวารุมมันเจ๊ทหารรัสสมวะโอ้ยกาแฟวันสู้คืออะไรได้โมโม่บ้างปะโมโม่ในตัวมาทานดิบบ์เออโมโม่ได้อังเปาสาวาเตนี่ นี่เออออเปนกันเปกันกำลังกี่ค้าวอยู่เนาะอันนี้กาเอออันนี้กาลูกออ้าบดดเอออันนี้หนึ่งแสนสามเออมีลายเซียนลายเซียนอะไรอ้านูอยู่เลย่านบอไดาน ส,สาวลาวนี่มึงดินดาสาวลาวนีทุกคนอันนี้มงลานไทยมงะอ๋อ๋องานบงานบอกโลโลยูทูเในนี่นำมาจ้างอันยูทูบเลย ยูทูบนี่แหละเอเธอเม่เบอร์ข้าวลูกพนได้จุมม่มลงนะื <laughs> ันอนี้ของพนแชทยูทูบแล้วหนึ่งเอ๊เบอง์ไหมอันนี้อันนี้สกีฟองพลได้นึ่งเส้นโกนจึงได้โต๊ปะปลาได้นึ่งล้านอ่ะเอตโต๊ะปลาเลยได้นึ่งล้านแล้วได้สีทองได้สิบล้านแล้วได้โล่เพชรตัวนี้เลยอันนี้เป็นของพน เจอห้องให้หนูอ้อาวโมโมดจับปบะจับปะตะโุนบอเขาเจือตะโกนบอหเฮอะเลโอ้น้อยนกักเลยเจไดยังไงยูประเทศลเราดิยูประเทศลาว,ลาวหันมีหัวซีบอ่านซ้ำเราก็เป็นหนึ่งคนในฮานทุกคนที่ได้มาจับคนเจริญหลาเป็นหนึ่งในซีดท,ที่เลยได้โลงเงินทีนี้ว่ะ ㅋㅋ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  <laughs> ซ <c oughs> อ,อนนะคะึกคัสซอนเลยขึ้นก้าวแรกหวางว่าจะได้รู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 ทองมาเร็วๆเ,เออจ่าเบิ้งด้วยอ๋อจ่าเบิ้งนี่งามเนาะ <c oughs> เออยัางโมดุปหน่อยเออยังอยูบูติดินดา <c oughs> สาลาว์ม <c oughs> าเจนสาฮารัดอเมริกาเลย,ยเออ มาเต้ไทยแต่ยังตื้นเต้นอันนี้มาเต้นสหรัฐเลยเสียงบอลล r นเรากูติดตาก s บจักรไส้เสนเส้นกับจกรไนี่คนนิสสกาเร็ติิสสกาเรตติอ๋อฮมโมจับกัอันนี้แาก,กน,น,น,านะมามาไทยห,หกกั mô mô, mô, -mô nhớ mà cả à à hư. à hơi lô lô thiệt mô nhớ mà hơi <laughs> đây lô thiệt mô mô ê ê ê thiệt bà à, chắc. Ừ, mô -mô, chắc chắc mô mô chắc chắc vậy nhớ mà đây họ thiệt Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để ันนี้โลท, 1, โกทมมโมมอกยมพันหัวห้ากวนที่ใดเรื่องมันมีเจมมง่่องมาเมียนั่นเลยก็เบคคือัไอ้เบคือสามมาเมียนไอ้เลยสุพรณาซี่มาละแต่ไอ้ยูนาสตูดิโอเออยมพันหัวห้าเท่าเท่าที่ฮู้มาผพันหอวแ้านะแต่ว่าโลโลนี้แบบประมาณซีโปรเจคทไป,ป ยากราดสุดโมโมโมก็ยากจับพน่าเลยโมโมยากจับพน่าเลยเนาะเออโอ้ลูกไอ้เจ่าอันนี้ออกมาแล้วเอามาลูกมาลูกอัลโลโลทองมาเด้อเออบอาขอแม่โลทองมาเด้อโลทองมาเด้อเอออยากได้ปะอ้าชัดชัดยิ้มโซว้ยิ้มโซกวางไว้อือ มามาเออมาจับดิบวมางเลยจ็เป่ะจับบวมางเเปื้อนแหละเปื่อนลเบวมบวเบ่นากอนอยากได้ป่ะอืมอยากได้อ๋ออยากได้ก่อนแรกอะไรล่ะเออโสซดาไล่ละแล้วชอมวันตีก่อนว่นก้อน่สนีนี่คือว่าคือวดูอน อห้นนี่อันนี้คือห้องห้องให้ทอกฝต้องให้เบิ้งว่เออลูกสาวบ้านนี้เก่งนะทุกคนเออต้องให้เบิ้งมาลูกสาวบ้านนี้ก่บบนะติ๋เบิบนัอันินี้ก็สุดโหนะทุกคน เป็นหลานคนแรกเลยนะเนี่ยจากหลานจากหลาน 40, สาี่สิบแปดคนเป็นคนจากหลาน 40, สาี่สิบแปดคนเป็นคนแรกที่ที่ได้เลยที่ให้โฮขอโอติดซือ้อก,กันเลนอะ่อกที่ขอโอติดซื้อก,กันแล้วเนาะต้องติดซื้อนี่นั่นแหละติ้อนี่เลยเออ ลงเฟสค,คุณกินๆนันเดียวนี่นี่เลยนี่ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนแรกของฮาวก็คือก้าวแรกก็คือโล่โล่เงินไปก้อน่อไปลินดาจะสู้สู้ให้ได้โล่ทองแล้วได้โล่ทองแล้วค่อยมาเป็น่อโล่เฟน,นคือสิ <c oughs> คือสีนักอยู่โลเฮ็ดนี่ฮะแต่ว่าได้โลได้โลเงินก็นคือดีเจอแล้วดีเจอบอหมง่มดีเจอบอดีเจอวแม่แล้วก็ละซื้อตัเพื่มาอันนะพันมานาาล,ล้วนเพิดมาได้เท่านั้นซื้อตัอโล้วนเปิดคลิปปพิดคลิปนำนหนะ้านั่ิดคลิปเนาะอ่าเลยอันนี้ก็คือรีดาวบุคิดเลยว่าอันสีบแบบว่าส้มส้มอัน เอาจ้าสหาราได้เพราะว่าลินดาบวู้เลยว่าส่งน่ะเลยลินดาส่งมั่วแต่ว่ายู่ยหันมาฮอสสวยเอออันนี้ก็คืออันนี้ก็คือความมั่วที่แบบมัม่วได้ดีขนาดเลยมั่วจนเอามาฮอสประเทศลาวนี่และสำหรับคลิปนี้ลินดากับเจ๊จุ๊บคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทุกคนถ้าว่าไผ่เบิ่งกระขอบว่าขอบใจที่เาติดต,ตามจนฮอสสองแสนคนเมื่อนี้ถ้าว่าผู้เลยมากันอย่าลืมลกดไลค์กดซับสไครต์และก,ก,กดกดกระดิ่งเพราะเป็นกำลังใจให้ลินดากับหลานเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายไหมบ๊ายบายค่ะ บายบายติดตามนะค่อยๆเด้อ